เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแม่งเป็นเรื่องจริงเหรอวะ ผมไม่เชื่อ มันเป็นไปไม่ได้ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเป็นลูกบุญธรรมของนายฮุนเซน มันเป็นไปได้เหรอวะ ป๋าไม่เชื่อ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารดีๆนะครับจากช่องป๋าหนุ่ยทีวีและเขมรวันนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจป๋าขอบคุณทุกท่านนะครับที่ซื้อ Super Thanks หรือซื้อปุ่มขอบคุณให้ขอขอบคุณทุกการรับชมและขอขอบคุณทุกการ donate เพื่อสนับสนุนรายการ ขอบพระคุณมากครับ เออผมไม่อยากเชื่อนะว่าเมื่อเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับนะฮะมี นะฮะ นายฮุนเซนน่ะ แกไปบอกว่า นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเป็นบุตรบุญธรรมของตัวเองไม่อยากจะมีปัญหากับบุตรบุญธรรม <laughs> ผมไม่เชื่อหรอกนายฮุนเซนอย่ามาแอบอ้างนายกของผม นายกของผมเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นายกของผม รักประเทศไทยหวงแหนแผ่นดินไทยปกป้องผลประโยชน์ของไทยอันเนี้ยผมเชื่อแต่ถ้าไปบอกว่านายกเป็นบุตรบุญธรรมคุณจ้องทำลายนายกแพทองธารผมใช่ไหม คุณต้องการทำลายตระกูลชินวัตรเขาใช่ไหมอย่าเด็ดขาดฮุนเซนคนไทยไม่เชื่อแน่นอน <laughs> ดูหน้ากูก็รู้ กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อว่าอะไรแพทองธารเป็นบุตรบุญธรรม เพราะกูเห็นแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเป็นยังไงครับนายกรัฐมนตรีปกป้องผลประโยชน์ดูแลคนไทยห่วงห่วงคนไทยจะไม่มีกินถึงขนาดบอกว่าเราเปิดด่านเวลาตรงกับเขาได้ไหม <laughs> มึงดูในนายกกูเนี่ยรักคนไทยแค่ไหน มึงดูสิเกาะกูในนายกกูเป็นไงหวงแหนไว้ก่อนเป็นของประเทศไทยนายกยืนยันย้ำเสมอว่าเกาะกูดเป็นของคนไทยค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติไม่ไปก็เป็นไงเราต้องไปศาลโลก <laughs> เห็นไหม นายกรัฐมนตรีไทยแพทองธารชินวัตรแกห่วงผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองก่อนห่วงผลประโยชน์ของตัวเอง แกยอมทำงานหนักแกไม่ได้เลี้ยงลูกแกต้องเดินทางไปเป็นนู่นไปเป็นนี่อยู่ต่างประเทศบางทีก็จูงผัวไปด้วย อะไรแบบนี้ นะครับในฐานะที่เป็นสุภาพบุรุษหมายเลขหนึ่งนะครับถ้าผัวแกเป็นนายกแกก็เป็นสตรีหมายเลขหนึ่งนี่ตอนนี้ตอนนี้แกเป็นนายกผัวแกก็เลยกลายเป็นสุภาพบุรุษหมายเลขหนึ่งของประเทศไทย ฉะนั้นอย่าไปใส่ร้ายใส่ความนายกรัฐมนตรีกูไม่ได้ กูไม่เชื่อว่านายกรัฐมนตรีกูเป็นบุตรบุญธรรมของมึงฮุนเซนมึงมันคนชั้นต่ำมึงอย่ามาดึงมึงอย่ามาดึงนายกคนชั้นสูงของคนไทยไปนะครับอันนี้กูไม่เชื่อแน่นอนมึงเชื่อกูสิ เอฟ ซี ต้องเชื่อป๋าด้วยดูจากสายตาป๋าก็รู้ว่าป๋าพูดจริง เอาละครับวันนี้ทำไมผมถึงต้องมาทำคลิปที่สองของวันนี้ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับหลังจากที่กองทัพบกเราเนี่ยผมไม่พูดถึงรัฐบาลนะ รัฐบาลผมตัดทิ้งไปก่อนเอาเฉพาะหน่วยงานความมั่นคงนะครับหรือสมชนะครับบกบกททบกทบนะครับ ผมถือว่าเขามาถูกทางแล้ว และสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดนะครับในกองในกองทัพที่เขาทำมาแล้วก็คือเรื่องของ เราได้เชิญผู้ช่วยทูตทหารเนี่ยมารับฟังข้อเท็จจริงมาดูหลักฐานแล้วมาดูความจริงโอ้โหเรื่องนี้นี่ทำให้เขมรนี่อึดอัด ทำให้กระแสการเมืองในเขมรร้อนระอุขึ้นเลย ไอ้เรื่องนี้เพราะนานาชาติเห็นหลักฐานหมดแล้ว ในที่ประชุมเนี่ยทหารเขมรนั่งอยู่สองตัวนั่นไม่กล้าพูดอะไรเลยใบแดกเลยไม่รู้ว่าตอนมาเนี่ยเป็นรูดซิปปากเนี่ย แล้วไม่ได้พูดเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆฝ่ายไทยได้นำหลักฐานนำแผนที่นำเหตุการณ์อื่นๆมาประกอบว่าเดิมทีมันอยู่กันยังไงเมื่อปีที่แล้วเป็นยังไงมาปีนี้เป็นยังไงหลักฐานบางอย่างก็ถูกเปิดเผยขึ้นมาโดยที่ฝ่ายเขมรเองก็ไม่ทันตั้งรับเหมือนกันเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเรากำลังนำเสนออะไรแต่เขาก็มานั่งดูของเรานำเสนอเสร็จแล้วก็นั่งใบแดก หลายประเทศด้วยกันนะครับหลังจากที่ผู้ช่วยทูตทหารเนี่ยได้นำหลักฐานที่เราแจกเป็นเอกสารไปแล้วเนี่ยมีหลายประเทศออกมาให้แสดงความเห็นนะครับว่าประเทศเขมรนั้นควรจะจัดทำนะครับ จัดระเบียบในประเทศตัวเองให้ใหม่แล้วก็เรื่องของการลุกล้ำอธิปไตยใครอธิปไตยของใครเนี่ยก็ควรจะระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับในการเคลื่อนกำลังพลในการที่จะไปบอกว่าตรงนี้เป็นของตัวเองตรงนี้เป็นของตัวเอง ในส่วนของอาเซียนไม่มีประเทศใดยื่นมือมาสนับสนุนเขมรรวมแม้กระทั่งจีนก็เป็นไงครับเริ่มถอนตัวออกมาเพราะว่าจีนดูแล้วการไปบวกกับไทยเนี่ยไม่ไม่คุ้มซะแล้ว เริ่มไม่คุ้มแล้วนะครับเออเนี่ยแหละครับฉะนั้นสิ่งนี้ผมกำลังจะมาบอกเล่านะครับว่าอยากจะแนะนำกองทัพช่วยพิจารณาอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า วันนี้เขมรเนี่ยมันพยายามจะขึ้นไปเวทีโลก โดยมันมั่นใจนะครับว่าไอ้เวทีโลกมันจะขึ้นไปยืนอย่างสง่างามและมันจะกระทืบคนไทยคาเวทีโลก พี่น้องครับพี่น้องทหารหาญทุกท่านครับ ท่านจะต้องเตรียมหลักฐานให้ดีท่านจะต้องเตรียมหลักฐานให้มากกว่านี้ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมาเป็นคลิปที่ สหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีเครดิตเป็นอันดับต้นๆของโลกหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นอันดับหนึ่งในสามของโลก ที่เข้าไปเรียนในนั้นยากที่สุดในโลกเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ได้ เขาได้ทำวิจัยออกมา และเขาทำในนามรัฐบาลสหรัฐ เขาบอกว่าประเทศเขมรคือแหล่งซ่องสุมอาชญากรรมอันดับที่หนึ่งของภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ เป็นแหล่งประกอบธุรกิจสีดำเป็นแหล่งค้ามนุษย์อันดับต้นๆของภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ จริงไหมครับเรามีหลักฐานแบบนี้สังเกตดีๆนะครับว่าเขมรเนี่ยทำไมไม่กล้ากับสหรัฐ ทำไมเขมรไม่กล้ากับสหรัฐเพราะสหรัฐเขามีข้อมูลเขมรอย่างเหนียวแน่นเลยเขามีแน่นไปหมดเลยแล้ววันนี้เขาได้ประกาศออกมาแล้วโดยการนะครับทำรายงานจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขมรไม่เถียงสักแอะเลยนะครับไม่มีปากเขมรทั้งประเทศผู้นำอย่างนายฮุนเซนก็เป็นใบ้ ผู้นำอย่างนายฮุนมาเน็ตก็เป็นใบ้ วันนี้สหรัฐได้เผยแพร่ข้อมูลนี้สู่สาธารณชน ดังนั้นข้อมูลตรงนี้ ไทยควรจะเก็บเอาไว้ศึกษาแล้วเอามาตอบโต้เขมรรวมถึงเอาข้อมูลพวกนี้ขึ้นไปเวทีอาเซียน ขึ้นไปใน ยู เอ็น พูดง่ายๆเล่นเราเล่นทั้งอาเซียนแล้วเราเล่นในเวทีระดับโลก เราต้องโชว์หลักฐานต่างๆว่านี่แหละครับเขมรเนี่ยนะครับเป็นอันธพาลประจำเอเชีย และการที่เขมรลุกลานอธิปไตยไทยมานี้ก็เพราะเนื่องจากว่าเขมรมีความต้องการที่จะใช้การเมืองและเอาไทยไปเป็นเครื่องมือเพื่อใช้ประโยชน์ทางการเมืองของเขาโดยที่ไม่ได้มีจุดมุ่งเน้นที่จะอะไรฮะจะไปจะไปเอาปราสาทหรือไปเอาอะไรจริงๆเขมรมีความขัดแย้งกันเองโดยลากไทยเข้าไปขัดแย้งกับเขาด้วย นะครับดังนั้นไอ้เรื่อง การที่เขมรจะลากไทยไปศาลโลก เราก็ต้องตั้งคำถามกับศาลโลกเราต้องตั้งคำถามกับฝรั่งเศสเอาไว้เยอะๆว่ามึงเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญให้มันใช่ไหมไอ้หนึ่งต่อหนึ่งแสนน่ะแล้วมึงเป็นคนเขียนหนึ่งหนึ่งต่อสองแสนให้มันตอนที่มึงจะไปใช่ไหมแล้วมึงใช่ไหมการอังกฤษที่ตกลงร่วมกันว่าจะใช้สันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งเขตจริงหรือไม่แล้วรายงานล่าสุดที่มึงทำให้เขมรไปยื่นต่อยูเนสโกมึงก็ยังบันทึกไว้ในนั้นว่าลาใส่เส้นสันปันน้ำตรงนี้ถูกต้องหรือไม่ สิ่งที่กองทัพจะต้องทำ ผมไม่อยากฝากความหวังไว้กับรัฐบาลนะผมไม่ฝากหรอกผมฝากความหวังไว้กับกองทัพดีกว่า สิ่งที่ผมจะฝากความหวังไว้กับกองทัพกองทัพจะต้องนะครับเปลี่ยนแผนบางส่วนจากตั้งรับเป็นรุก กองทัพจะต้องทำตัวเป็นประชาสัมพันธ์กับประเทศไทย เป็น พี อาร์ ให้ประเทศไทยนำรายงานต่างๆของต่างประเทศที่รายงานมามีการรับรองมานำออกมาเผยแพร่ นะครับนำออกมาเผยแพร่ นะครับหรือไม่ก็เรียกทูตผู้ช่วยทูตทหารมาประชุมหรือไม่ก็ส่งเอกสารต่างๆไปให้ทูตทหารเขาดูวันนี้เราไม่ได้สู้กับนายฮุนเซนเราไม่ได้สู้กับนายกแต่วันนี้เราสู้กับความมั่นคง วันนี้เราสู้กับความมั่นคง ฉะนั้นเราต้องอะไรฮะใช้ทหารเป็นทัพหน้าในการเดินแผนปฏิบัติการจิตวิทยาต่างๆเขมรทุกวันนี้ไม่มีใครเอาบนโลกใบนี้แล้วและเผลอๆฝรั่งเศสเผลอๆฝรั่งเศสก็จะบิดอีกเพราะอะไรครับเพราะฝรั่งเศสจะถูกประเทศไทยถูกคนไทยประนามว่าในอดีตฝรั่งเศสคือโจรปล้นเงินประเทศไทยปล้นเงินสยามสามล้านฟรังเพื่อไปไถ่ประเทศตัวเองจากเยอรมัน คนฝรั่งเศสจะถูกตราหน้าว่าเป็นโจรและปล้นสยามประเทศเพื่อเอาเงินของคนสยามไปไถ่ประเทศตัวเองฝรั่งเศสจึงเป็นหนี้บุญคุณคนไทย ฝรั่งเศสเป็นหนี้บุญคุณคนไทยถ้าวันนั้นฝรั่งเศสไม่มาปล้นเงินสยามวันนี้ฝรั่งเศสก็ไม่มีประเทศอยู่เสร็จเยอรมัน ทุกคนมีจุดอ่อนครับถ้าวันนี้ฝรั่งเศสไม่อายประเทศตัวเองว่าที่มีกินมีอยู่เดินมากันทุกวันนี้ทำไมต้องจับมือกับเขมรเพราะต่างฝ่ายต่างเลยฮะไม่มีประเทศเป็นของตัวเอง ฝรั่งเศสในอดีตเคยมีประเทศเป็นของตัวเองแต่ถูกเยอรมันบุกยึดจนกระทั่งต้องเอาเงินของคนไทยไปไถ่คืนจากเยอรมัน นี่คือจุดอ่อนของฝรั่งเศสเชื่อผมเถอะครับพูดแม่งทุกวันด่ามันทุกวันเปิดเผยความจริงทุกวันฝรั่งเศสมันอยู่ไม่ได้ครับและยิ่งถ้าเกิดไปยืนถือโทรโข่งไปด่ามันหน้าสถานทูตนะฝรั่งเศสเมียงประบองเนี่ยอายเลยนะ อายทันที นี่คือจุดอ่อนของมันครับฝรั่งเศส แล้วถ้าฝรั่งเศสจะร่วมมือกับเขมรมาทำร้ายคนไทยอีกก็เอาครับรับรองว่าช่องป๋าหนุ่ยทีวีก็จะพูดถึงเรื่องเงินสามล้านฟรังที่มึงปล้นคนไทยไปกูก็จะพูดถึงทุกวัน นะครับฝากกดแชร์ด้วยเพราะเรื่องนี้คือเรื่องจริง ฝรั่งเศสเอาเรือมาเข้ามาที่ท่าน้ำเจ้าพระยาหันปากกระบอกปืนเข้าพระนครขู่ว่าถ้าไม่ได้สามล้านฟรังก็จะยิงกระสุนเข้าไป และสุดท้ายนะครับพระเจ้าแผ่นดินเราเป็นห่วงราษฎร นะครับถ้าไม่ให้มันมันก็ยิงแน่ๆเราก็เลยต้องให้แล้วราษฎรไทยก็รอดพ้นจากกระสุนปืนใหญ่ในตอนนั้น เพราะตอนนั้นเรายังสู้มันไม่ได้เวรกรรมที่มันทำกับสยามเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฝรั่งเศสเอาไปจากสยามวันนี้ ถูกลงโทษแล้วความสงบนะครับระเบิดพีชีพอยู่ในฝรั่งเศสเต็มไปหมด ไอ้กระสุนปืนใหญ่ที่มันเที่ยวไล่ยิงไปประเทศนู้นไปประเทศนี้วันนี้ฝรั่งเศสโดนแล้ว โบสถ์มันก็โดนวางระเบิดบ้างระเบิดพีชีพบ้างนะครับยิงกาดคาโบสถ์บ้างเต็มไปหมดตอนนี้ฝรั่งเศสโดนอยู่ และที่สำคัญตราบาปที่ฝรั่งเศสจะลบมันไม่ได้ก็คือมาปล้นประเทศสยามเอาเงินไปถ่ายประเทศตัวเองถ้าวันนั้นไม่มีสยามประเทศฝรั่งเศสไม่มีเงินไปถ่ายประเทศตัวเอง มึงไม่มีแผ่นดินจะอยู่เพราะมึงเที่ยวไปปล้นแผ่นดินชาวบ้านเข้ามาก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งมึงมาปล้นแผ่นดินสยามประวัติศาสตร์มีอยู่ผมใช้คำว่าปล้นนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ดีถ้ามีประโยชน์อย่าลืมนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์ไปถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกการรับชมถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการป๋าก็สามารถสนับสนุนได้ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนแต่ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับข่าวสารนะครับต่างๆในเรื่องของในเรื่องของไทยเขมรนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามีการออกมาบอกว่ายิงกันแล้วนะอพยพกันแล้วหนีกันแล้วกระสุนปืนใหญ่ลอยมาแล้วอย่าเพิ่งเชื่อนะครับให้ไปดูช่องทางข่าวสารของทางราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับช่องทางของกองบัญชาการกองทัพบกสำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทยไปดูกันนะครับก่อนที่จะเชื่อให้ไปดูก่อนอันนี้นะครับสำนักสำนักงานกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เขาฝากมานะครับให้ประชาสัมพันธ์นะฮะเราก็มาประชาสัมพันธ์กันสำหรับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ